สังเกตไหมว่าในชีวิตช่วงนี้ของเราเนี่ยจะมีคนที่ดีกับเราเข้ามาในชีวิต หรือคนที่ไม่ดีกับเราเข้ามาในชีวิต เคยมีคนกล่าวไว้ว่า เราก็เหมือนพลังงานที่จะดึงดูด เราคิดดี พูดดี ทำดี ก็จะดึงดูดคนที่คิดดี พูดดี ทำดีเข้ามาในชีวิตของเรา เมื่อเราคิดไม่ดี พูดไม่ดี ทำไม่ดี สิ่งเหล่านี้ก็จะดึงดูดคนประเภทนี้เข้ามาในชีวิตของเราด้วยเช่นเดียวกัน อย่างที่เราไม่สามารถที่จะหลีกหนีได้ มันเป็นพลังงานที่ดึงดูดกันเหมือนแม่เหล็กนั่นแหละท่านทั้งหลาย ทีนี้เนี่ยเรามาดูว่าคิดดีพูดดีทำดี หรือคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดี ในทางพระพุทธศาสนาท่านกล่าวว่าอย่างไร ในทางพระพุทธศาสนาเรียกสิ่งเหล่านี้ว่า กรรม กอไก่รอเรือ รอเรือ มอม้า กรรม กรรมแปลว่า ไม่ใช่อย่างนี้ กรรมแปลว่าการกระทำ กรรมในทางพระพุทธศาสนานั้นเป็นคำกลางๆ ซึ่งหมายถึงเจตนาในการกระทำนั้นๆ ซึ่งแบ่งออกสองด้วยกัน นั่นก็คือกุศลกรรมกับอกุศลกรรม กุศลกรรมนั่นก็คือหากเรามีเจตนากระทำไปในทางที่ดี เรียกว่ากุศลกรรม ฝ่ายหนึ่งหากเรามีเจตนาที่จะทำในสิ่งที่ไม่ดี นี้เรียกว่าอกุศลกรรมนั่นเอง ซึ่งกรรมนั้นก็ได้จำแนกออกไปอีกเป็น3อย่างด้วยกัน คือ กายกรรม วจีกรรม และมโนกรรม คุ้นคำนี้ไหม หลายท่านไปวัดบ่อยก็จะบอกว่าคุ้นมากเลยเจ้าค่ะ เรามาทำความรู้จักกับเขาไปด้วยกันนะว่า กายกรรม วจีกรรม มโนกรรมนั้นหมายความว่าอย่างไร ประเภทแรกคือกายกรรม กอไก่สระอายอยักษ์ กอไก่รอเรือ รอเรือมอม้า อ่าน กายกรรม คือ เจตนาการกระทำทางกาย ถ้าเป็นกรรมที่ดีก็ เรียกว่าเป็นกายสุจริต เช่นการไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม นี้เรียกว่ากายสุจริต ส่วนถ้าเป็นทางที่ไม่ดีก็คือกายทุจริต ซึ่งก็เป็นฝ่ายตรงข้ามเลยคือฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม นี่คือกรรมทางกายของเรา ทำอย่างไรก็ต้องรับผลอย่างนั้นด้วยนะ ต่อไปประเภทที่สองคือวจีกรรม วแหวน จอจาน สระอี กอไก่ รอเรือ รอเรือ มอม้า อ่านว่า วจีกรรม นี่แหละถูกต้องแล้วท่านทั้งหลายกรรมทางวาจา ไม่ว่าเราจะพูด ถ้าเราพูดดีก็เรียกว่าวจีสุจริต เป็นยังไงไม่พูดเท็จเพ้อเจ้อคำหยาบส่อเสียดไม่เอาเลย พูดแต่คำที่ดีงามคำที่ หวานน่าฟังไม่หยาบคายไม่หยาบโลนไม่ทำให้คนอื่นต้องเจ็บช้ำน้ำใจเพราะคำพูดของเรา ในอีกฝ่ายหนึ่งก็คือการพูดเท็จเพ้อเจ้อคำหยาบส่อเสียดสิ่งเหล่านี้เรียกว่า วจีทุจริต คือการพูดไปในทางที่ไม่ดีนั่นเองสังเกตไหมว่าเวลาที่ เราทะเลาะกับใครแล้วเรา อดกลั้นไว้ไม่ได้อดทนไว้ไม่ไหว เราก็จะพูด เพ้อเจ้อคำหยาบส่อเสียดใส่บุคคลนั้นไปสุดท้ายเราก็ต้องรับผลของคำพูดนั้นทำให้เกิดความเกลียดชัง กรรมทางคำพูดนี้อันตรายนะทุกท่านต้องระมัดระวังเป็นไปได้ปิดวาจาของเราไว้เสียเลยเนาะ อดทนไว้ในใจเราอย่าพูดออกไป แล้วมันก็จบลงได้โดยง่าย ประเภทสุดท้ายคือมโนกรรมมอม้าสระโอนอหนู กอไก่รอเรือรอเรือมอม้าอ่านว่า มโนกรรมอ่านพร้อมๆกันหน่อยมโนกรรม กรรมทางใจ ตัวนี้แหละสำคัญมากๆเลยซึ่งไม่มีใครที่จะรู้ใจของกันได้นอกจากตัวเราเองที่จะรู้ใจของเราว่า เรา มีใจไปในทางที่ดีหรือไม่ดีถ้าเป็นกรรมฝ่ายดีก็จะเป็น มโนสุจริต เช่น ไม่โลภอยากได้ของคนอื่นไม่พยาบาทปองร้ายคนอื่น เห็น ทุกอย่างให้ตั้งอยู่ในทำนองครองธรรม ส่วนถ้าเป็นกรรมฝ่ายชั่วนี้เรียกว่ามโนกรรมทุจริตแน่นอนทุจริตย่อมไม่ดีอย่างแน่ๆท่านทั้งหลาย เป็นยังไงคือโลภ มีความโลภอยากได้ของของคนอื่น มีความคิดพยาบาทเบียดเบียนปองร้าย เห็นผิดเป็นชอบเนี่ยสิ่งเหล่านี้ถือได้ว่าเป็นอันตรายอย่างยิ่ง ดังนั้นเราจึงต้องรักษาใจของเราให้ดีที่สุดอย่าให้ไปในทางทุจริตในทางที่ไม่ดี เราสามารถที่จะตรวจสอบตัวเราได้ว่าใจของเรานั้นดีหรือไม่ดีถ้าเกิดสร้างความเดือดร้อนเนื้อร้อนใจให้กับตัวเราเองและคนอื่นสิ่งเหล่านั้นไม่ดีอย่างแน่นอน สังคมของเราจะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขหากเรารักษากาย วาจาและใจของเราด้วยกุศลกรรมให้ตั้งอยู่ในกุศลกรรมไม่ใช่อกุศลกรรมนะ หลวงพี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะ ที่เราจะมาร่วมกัน ทำกายวาจาและใจของเราให้ตั้งอยู่ในกุศลกรรมทั้งปวง ปราศจากอกุศล กรรม แล้วผลแห่งการกระทำทางกายทางวาจาและใจของเรา ย่อมดึงดูดคนประเภทนั้นๆเข้ามาในชีวิตของเรา คิดดี ดีทำดี กายกรรมสุจริต วจีกรรมสุจริต มโนกรรมสุจริต ก็จะดึงคนดีๆ สิ่งดีๆ โอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิตของเรา ส่วนถ้าเรามีกายกรรมทุจริต วจีทุจริต และมโนทุจริต ก็จะดึงดูดคนที่ทุจริตทางกายวาจาใจ และปิดกั้นโอกาสดีๆ ทำร้ายโอกาสดีๆ ให้กับชีวิตของเรา เราเป็นผู้ที่จะเลือกเองได้ว่าให้ชีวิตของเราไปในทางไหน ทุกท่านเป็นผู้เลือกเองนะ เราสามารถเลือกเองได้ หลวงพี่ขอเป็นกำลังใจให้แก่กันและกันนะ พลังบวกจะดึงสิ่งดีๆ บุคคลดีๆ โอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิตของเราเสมอและตลอดไป